อักษรสูงผันได้สามเสียง คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา รูปสามัญเป็นเสียงจัตวา รูปเอกเป็นเสียงเอก และรูปโทเป็นเสียงโท ตัวอย่างการผันอักษรสูง ขา ขา ข้า เฉ เฉ เช่ อักษรกลางสามารถผันได้ห้าเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์โดยใช้อักษรกลาง กา กา ก้า กา กา โจ โจ โจ้ โจ โจ อักษรต่ำผันได้สามเสียง รูปสามัญเป็นเสียงสามัญ รูปเอกเป็นเสียงโท และรูปโทเป็นเสียงตรี ตัวอย่างการผันอักษรต่ำ คา ค่า ขา งอ ง่อ งอ